แฟนพี่ต้อยค่ะเป็นลิซซี่ ออกมาเป็นยวงออกมาเป็นยวงใหญ่ๆเลยทุกคน10 ปี 10 ปีอันนี้ครูเพิ่งเคยได้ยินจริงๆ เป็นก้อนเป็นยวงเป็นใยออกมา10 ปี จนถึงกระทั่งทำงานไม่ได้ต้องไปรับเบี้ยคนพิการ มา10 ปี ต้องรับเบี้ยคนพิการ มา10 ปี แล้วไอ้ก้อนเนี้ย มันเป็นจนถึงขั้นหมอบอกว่า ตอนแรกหมอยังไม่ได้บอกอะไรพี่ต้อยบอกว่า คือสามีเป็นจนหนักแล้วอะหนักแล้วอะพี่ต้อยเลยตัดสินใจบอกแฟนว่าเธอต้องกินถ้าเธอไม่กินเหมือนแบบพี่ต้อยก็ให้เหตุผลไป แฟนก็เลยกินแบบฝืนๆ พอกินไปปรากฏว่าทุกคนกินไปได้ประมาณเดือน2 เดือน มันทะลักออกเลยมันตอนแรกมันบวมมันไข้ขึ้นปวดบวม ไอ้เลือดก็ไหลตรงนั้นแหละทุกคนตรงลิซซี่อ่ะไหลทีนี้ มันก็แบบจะออกให้ได้อ่ะเพราะว่ามันพยายามจะขับของเสีย มันจะไม่ยอมให้ของเสียอยู่ในร่างกายแล้วทีนี้ พี่ต้อยก็บอกว่าแฟนพี่ต้อยอ่ะก็ตัดสินใจจะไปหาหมอแล้วหมออ่ะคือหมอก็ต้องให้ผ่าให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่ามันจะ อันนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยจนแบบแฟนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้อยก็ยื่นคำขาดเลยว่า ไปเลยไปได้ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเธอผ่ามาแล้วแล้วเธอแบบเป็นอะไรหนักๆดูแลตัวเองไม่ได้อะไรไม่ได้อ่ะฉันไม่ดูเธอนะอย่างนี้เลยพี่ต้อยก็ยื่นคำขาด ทุกคนเพราะพี่ต้อยอ่ะเขามั่นใจแบบเบอร์สุดมาก คุณต้องมั่นใจเหมือนที่เรามั่นใจแบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วแฟนก็ยอมนะคะแฟนก็เลยกิน ผ่านไป3 เดือนทุกคน อาการทุกอย่างเป็นปกติมันขับพิษจนหมดมันขับอีตรงก้อนลิซซี่จนหมดนะคะจนตอนนี้ยุบขับถ่ายได้เป็นปกติไม่มีอะไรเลยไม่เป็นแล้วที่สำคัญที่สุดจากได้รับเบี้ยคนพิการ ตอนนี้เป็นคนปกติทำงานได้เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ทุกวันนี้แข็งแรงสุดๆไปทำงานได้ปกติ จากรับเบี้ยคนพิการมาโดยตลอด ทำให้ครูฟังแล้วครูยังพิมพ์ไปหาต้อยเลยว่าต้อยเล่ามาเลยเล่าให้สุดแล้วครูจะไปเล่าต่อเพราะครูนึกถึงพ่อตัวเอง ตอนนั้นครูไม่ได้คิดอะไรหรอกทุกคน พ่อครูมาเล่าให้ฟังว่า คือปกติเนาะ เรื่องแบบนี้เราก็ไม่เล่าให้คนนอกฟังอยู่แล้วแต่ถ้าเล่าแล้วมันเป็นประโยชน์ครูก็พร้อมเล่าเพราะว่าขออนุญาตพ่อแล้ว พ่อครูอ่ะ ชอบกินของดิบชอบกินเนื้อดิบหมูดิบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ชอบมาก แล้วกลายเป็นพ่อครูเป็นลิซซี่ขั้นรุนแรงเป็นจนนั่งไม่ได้เป็นจนต้องใส่แพมเพิร์ส ตลอดเวลา คือหนักขนาดนั้นเลย แล้วครูเคยเมื่อก่อนยังไม่ได้ทำสมุนไพรครูจะซื้อยาใหญ่ๆเม็ดสีส้มขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อสีส้มเม็ดใหญ่ๆอ่ะทุกคน ให้กิน แล้วยาตัวนี้อันตรายต่อตับ พอกินไปมากๆพ่อคือท้องบวมแล้วท้องดำกดไม่ลงเลย ใหญ่เลยท้องใหญ่เพราะว่ากินไอตัว ที่ช่วยเรื่องลิซี่มาเป็นปี ทำให้ท้องใหญ่กดไม่ลงแข็งปักเลย หมออนามัยบอกว่าน่ากลัวนะมีโอกาสเป็นมะสูงมากเพราะว่าแข็งแล้วออกจะสีเข้มๆเขียวๆอ่ะทุกคนกดไม่ลงเลยใหญ่บึ้มเลยท้องอ่ะเหมือนคนท้องอ่ะ แล้วทุกคนเขาก็ทรมานมาแบบนั้นพอไม่รู้จะรักษายังไงจนล่าสุดหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแต่อันตรายเพราะมันถึงขั้นแย่งกันออกมาน่ะครูก็ไม่เข้าใจอ่ะเนาะมันแย่งกันออกมาน่ะเยอะอ่ะแล้วเสร็จแล้ว ครูมันนึกได้ทุกคน ครูก็ให้พ่อครูใช้อะไรบางอย่างอะค่ะอะไรบางอย่างอะค่ะ คือมันนึกได้เนาะหลังจากที่เรามีผลิตภัณฑ์แล้วอะ เอาอะไรบางอย่างนี้แหละทุกคนไปฉีดใส่ก้น แล้วก็ให้แกกินอะไรบางอย่างนี้แหละ กระทุ้งกระทุ้งไป นะคะ ให้กินทุกคนตอนแรกอ่ะก็ตกใจแกตกใจเนาะแกพอกินไปได้สักประมาณ ไม่ถึงเดือนโอ้เลือดมันไหลเยอะเต็มต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สวันละ3ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สวันละ3ค่ะน้องดานะคะแล้วแหละเราก็เอาอะไรบางอย่างฉีดใส่ก้นนะคะทั้งที่เขาให้ฉีดใส่ตาก็ไปฉีดใส่ก้นอย่างนี้นะคะพอมันฉีดเอาแยกหลอดกันแยกกันคนละอันน่ะอันนึงฉีดก้นอันนึงฉีดตาแบบนี้ เพราะตอนนั้นไหนจะตาไหนจะก้นไหนจะพุงทุกคนโอ๊ยปวดตับมากเอาอะไรไปส่งด้วยตัวเองนู่นนี่จนกลายเป็นว่าขายอะไรบางอย่างให้หมอได้